ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะ รอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็อยากจะให้ญาติโยมฟังเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของศีลนะโยมนะแต่ว่า ถึงแม้ว่าพยัญชนะจะไม่ได้บ่งชัด ว่า เป็น เรื่องเกี่ยวกับศีลแต่ว่าโดยอรรถะ โดยเนื้อความนะก็คือการ ละเมิดศีลนั่นเองโยมนะ ซึ่งอาจจะต่างจากสูตรก่อนๆที่ญาติโยม ได้ติดตามรับฟังไปในสูตรก่อนๆโน้นช่วง ต้นๆแรกๆหรือว่าตอนกลางๆนะ โดยมากก็เป็นพระสูตรที่ มีหัวข้อ สูตรบ่งบอกชัดถึง โทษของการละเมิดศีลและก็อานิสงส์ของการรักษาศีลแต่ในช่วงท้ายๆนี้ อาจจะไม่ได้บ่งชัดว่า เป็นพยัญชนะ ที่กล่าวถึงศีลแต่เป็น โดยอรรถะคือเนื้อความโยมพูดถึงทุจริตนะ ทุจริต เราก็อาจจะมองเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้นะมองเป็นเรื่องของการละเมิดศีลก็ได้โยม อย่างในสูตรนี้นะ อยู่ใน ปุคคลสูตรโยมว่าด้วยบุคคล4ประเภทนะ อยู่ในสังยุตตนิกายสคาทวรรคโยม เล่มที่1ภาคที่1นะถ้าสันปกก็เล่มที่24โยม อยู่ในหน้า502นะญาติโยมก็ลองฟังดู ว่าด้วยบุคคล4ประเภทข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศล เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกะเท้าเธอว่าดูก่อนมหาบพิตร บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลสี่จำพวกคือบุคคลผู้มืดมามืดไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้มืดมากลับสว่างไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างมาแล้วกลับมืดไปจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างมาแล้วสว่างไปจำพวกหนึ่ง โยม จำให้ดีนะหนึ่งมืดมามืดไปสอง มืดมาสว่างไปสามสว่างมามืดไปและสี่สว่างมาแล้วก็สว่างไปโยม ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่ามืดมามืดไป ดูก่อนมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำ คือตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างจักสานตระกูลนายพราน ตระกูลพรานตระกูลช่างรถตระกูลคนเทอยากเยื่อซึ่งขัดสน มีข้าวน้ำโภชนาหารน้อยเป็นอยู่ฝืดเคืองเป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยาก และเขาเป็นคนที่มีผิวพรรณทรามไม่น่าดูไม่น่าชมเป็นคนเล็กแคระมีอาพาธมาก เป็นคนเสียจักษุเป็นง่อยเป็นคนกระจอก หรือเป็นเปลี้ยมักหาข้าวน้ำผ้า นุ่งห่มยวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องประทีปไม่ใคร่ได้ อันนี้ถือว่าเกิดมาในตระกูลต่ำยากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำ บางทีก็พิกลพิการอะไรต่างๆโยมเรียกว่า เป็นบุคคลที่เกิดมาในภายหลังในชาตินี้คือมืดมาเพราะกรรมเก่า กรรมชั่วตัวเองในชาติก่อนนั้นส่งตัวเอง ให้มาเกิดเป็นคนกระจอกหาเช้ากินค่ำหาปัจจัยสี่ได้โดยยากนะโยม เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจนี่โยมคือว่าแม้เกิดมายากจน อยู่ด้วยความยากลำบากแล้วพิกลพิการก็ยังประพฤติทุจริตคือทำบาปทำกรรมด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษพึงไปจากความมืดสู่ความมืดมิด หรือพึงไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัวหรือพึงไปจากโลหิตอันมีมลทิน สู่โลหิตอันมีมลทินฉันใดดูก่อนมหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดมามืดไป โยมมีไหมในโลกนี้ ประเภทนี้โยม เกิดมายากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำนะ ปัจจัยสี่นี่เรียกว่าหาได้โดยยากบางทีกว่าจะได้กินโยมไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ไม่มีที่จะอยู่ อาศัยไม่มี ต้องหลบ ต้องคุดคู้อยู่ที่ใดที่หนึ่งในเพิงฝา บ้านคนอื่นเขา อยู่ด้วยความยากลำบากประเทศเรายังไม่เท่าไหร่นะโยมประเทศอื่นๆนั้นจะมีเยอะมากนะโดยเฉพาะประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาเนี่ย มีประเทศ อาจจะเป็นประเทศลาวประเทศ เขมรพม่าหรือว่า ทางตะวันออกกลางนะโยมนะ หรือว่าประเทศอินเดียเนี่ยคนที่ยากจนเนี่ยมีมากจริงๆอยู่อย่างลำบากนะ แต่เขาก็ยังทำชั่วนะ ทำชั่วด้วยการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่แหละโยมเรียกว่าทำชั่วทางกายทางวาจาคือพูดปด พูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเนี่ย มีความโกรธมีความโลภอิจฉาพยาบาททางใจเนี่ย เมื่อเขาทำชั่วอย่างนี้ตายไปก็เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกก็กลับไปเกิดณที่ที่หนักกว่าเดิมอีก คือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้าง เนี่ย พระองค์จึงทรงอุปมาเหมือนกับ ออกมาจากที่มืดก็ไปสู่ที่มืดอีกโยม ออกมาจากความมืดมัวไปสู่ความมืดมัวนะ นี่คือบุคคลที่มืดมาแล้วก็มืดไปโยมก็พิจารณาดูนะ ว่าเราอยู่ในกลุ่มแรกนี้หรือเปล่า ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วกลับสว่างไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม คือตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างจักสานตระกูลพราน ตระกูลช่างรถหรือตระกูลคนเทอยากเยื่อ ขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาหารน้อยมีความเป็นอยู่ฝืดเคือง เป็นตระกูลที่ หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยากก็คือเหมือนกับประเภทแรกเลยโยมนะเกิดมายากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำเหมือนกับประเภทแรกนะ พิกลพิการเสียจักษุเป็นง่อยเป็นคนกระจอกคนเปลี้ยเนี่ย หาข้าวน้ำผ้ายานของหอมเครื่องรูปไร้ที่นอนที่อาศัยเครื่องประทีปไม่ค่อยจะได้คือไม่ค่อยจะมีว่างั้นเถอะโยม แม้กระนั้นเนี่ยโยมแม้กระนั้นพิเศษตรงนี้แหละแม้กระนั้นเขาก็ประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจคือไม่ประมาทโยมนะ ทำดีเรียกว่าให้ทานรักษาศีลอยู่เจริญภาวนาอยู่ฟังธรรมะอยู่ เป็นผู้ที่ ใจบุญสุนทานอยู่โยม เขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษ พึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่หลังช้าง หรือ พึงขึ้นจาก คอช้างสู่ปราสาทแม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตร ตถาคตย่อมกล่าวบุคคล นี้มีอุปมาฉันนั้นดูก่อนมหาบพิตร อย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วกลับสว่างไป ประเภทนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะโยมนะแม้ว่าวิบากกรรมจะ นำตัวเองมาเกิดณสถานที่ที่ไม่ดีนะยากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำ แต่ว่าเขาก็ ไม่ประมาทมัวเมาโยมเห็นประโยชน์ของการสั่งสมคุณงามความดีอยู่ ก็พยายามกระเบียดกระเสียนนะบริจาคทานตามกำลังศรัทธา ไม่ละเมิดในสิ่งที่เป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรมใน การกระทำที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเบียดเบียนผู้อื่นเขาก็ไม่ทำโยม เรียกว่าอยู่ในศีลกินในธรรมแม้จะยากจนก็อดได้โยมแต่ให้ทำบาปก็ไม่ทำนะ อันนี้ด้วยอานิสงส์ที่เขาประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจเมื่อตายแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ก็เหมือนกับออกจากที่มืดมาสู่ที่แจ้งออกจาก ขึ้นจาก พื้นดินสู่ บัลลังก์จากบัลลังก์สู่หลังม้าจากหลังม้าไปสู่คอช้างสู่ปราสาท ซึ่งก็ขึ้นสูงไปเรื่อยๆโยม อันนี้ก็โยมก็คงจะเข้าใจแล้วก็มีนะโยมนะในบ้านเราเมืองเราประเทศอื่นประเทศใดๆก็มี บุคคลประเภทนี้อยู่แล้วก็การกระทำอย่างนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนมหาบพิตร ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างมาแล้วกลับมืดไปดูก่อนมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูงคือตระกูลกษัตริย์มหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลคหบดีมหาศาล มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะสมบัติมากมีทองและเงินมากมายมีของใช้น่าปลื้มใจมากมาย มีทรัพย์คือข้าวเปลือกมากมายและเขาเป็นคนมีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความงามแห่งผิวพรรณเป็นเยี่ยม มักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยและเครื่องประทีปได้สะดวกแต่เขากลับเนี่ยโยมเกิดมาดีนะตระกูลสูงด้วยรูปสมบัติด้วย มีทรัพย์มากมายด้วยแต่ว่าประมาทมัวเมาโยมนะ แต่เขากลับประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจคือทำชั่วละเมิดศีลห้าเป็นต้นนะโยมนะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ย พูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อโลภอยากได้ของเขาพยาบาทมีความปองร้ายไม่ให้อภัยแล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดมั่นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีชาติหน้าไม่มีเป็นต้นพวกนี้ ชื่อว่าประพฤติ ทุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก โยมน่าเสียดายมากนะเกิดมาดีแต่ไปไม่ดีโยมนะ ดูก่อนมหาบพิตร เปรียบเหมือน บุรุษลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่หลังม้าหรือลงจากหลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดินหรือจากพื้นดินเข้าไปสู่ที่มืดแม้ฉันใดดูก่อนมหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างมาแล้วกลับมืดไป โยมรู้สึกจะมีมากนะโยมนะ ปัจจุบันนี้บุคคลประเภทนี้โยม เกิดมา ในตระกูลสูงร่ำรวยมีโภคะสมบัติมีรูปสมบัติ แต่ว่าประมาทมัวเมาอยู่ในสมบัติของตัวเอง ประมาทมัวเมาในชีวิตประมาทมัวเมาในกามคุณห้า มีการละเมิดศีลห้าผิดศีลห้าไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเนี่ยโอ้โหโยมตายไปก็ได้เกิดในอบายทุกติวินิบาตนรกกว่าจะกลับคืนมาแก้ตัวใหม่ได้โยมเรียกว่าสาหัสสากัน ยากเย็นแสนเข็ญเหมือนเต่าตาบอด ที่จะโผล่หัวขึ้นมา ตรงกับบ่วงเล็กๆที่ลอยอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรนะ การเกิดเป็นมนุษย์ เป็นของยากยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดตัวนั้นซะอีกโยมอันนี้เป็น อุปมาที่พระองค์ทรงอุปมาเอาไว้นะ โยมประเภทที่สามนี่ก็ บุคคลที่สว่างมาแล้วก็มืดไปเนาะ เราอยู่ในประเภทไหนญาติโยมก็พิจารณาดูเอาเองนะ ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างมาแล้ว สว่างไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลสูงคือตระกูลกษัตริย์มหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง คล้ายๆประเภทที่สามแหละโยมเกิดมาในตระกูลดีนะโยมมีโภคสมบัติมาก มีของใช้น่าปลื้มใจมากมายมีทรัพย์สมบัติเรียกว่า โยม อาจจะรวยล้นฟ้าก็ว่าได้นะแม้ไม่รวยล้นฟ้าแต่ก็เป็นระดับพ่อค้าข้าราชการทหารตำรวจนี่ก็ถือว่า เกิดมาดีสว่างมานะโยมนะ ทีนี้เป็นยังไงเป็นคนรูปสวยน่าดูน่าชมประกอบด้วยความงามแห่งผิวพรรณเป็นเยี่ยม มักหาข้าวน้ำยวดยานของหอมดอกไม้เครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องประทีปได้สะดวก เขาย่อมประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนมหาบพิตร เปรียบเหมือนบุรุษ พึง ก้าวไป ด้วยดี จากบัลลังก์ ดูก่อนมหาบพิตร เปรียบเหมือนบุรุษพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์ หรือพึงก้าวไปด้วยดีจาก หลังม้าสู่หลังม้าหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้างหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาทแม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตร ตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างมาแล้วสว่างไป โอ้โหโยมประเภทนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เรียกว่าเกิดในตระกูลสูงโยม มีโภคสมบัติมากนะเรียกว่าไม่ประมาทมัวเมาในชีวิตในสมบัติที่ตัวเองมีอยู่ เห็นประโยชน์ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบริจาคทานมากมายโยม มีการทำบุญที่ไหนมีการปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ มีศรัทธาที่จะไปบริจาคทานมีศรัทธาที่จะไปประพฤติปฏิบัติ มีปัญญามีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่อง ของ คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างดีเลยว่างั้นเถอะโยม ประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจไม่ละเมิดศีลห้า ไม่ประพฤติทุจริต ทางวาจาไม่ประพฤติทุจริต ทางใจคือทำดีอยู่ในศีลกินในธรรมว่างั้นเถอะโยมเนาะ ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเป็นบุคคลที่ใจบุญสุนทานประกอบตนอยู่ใน ธรรมะคันลองคองธรรมนะประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ประมาทมัวเมาก็ยังสามารถแบ่งทรัพย์สมบัติ มาบริจาคทาน แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้โยม อันนี้เรียกว่าสว่างมาทีนี้เมื่อตายไปโยมเมื่อเขาตายไปแล้วก็ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะ อันนี้เป็นบุคคลที่สว่างมาแล้วก็สว่างไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกดังนี้ โยมอยู่ในจำพวกไหน ที่ฟังมาโยม สี่จำพวกนี้โยมก็พิจารณาเองนะโยมนะ ว่าเราเกิดมาแล้วนี่ก็แก้ไขไม่ได้แล้วบางคนอาจจะมืดมา บางคนอาจจะสว่างมา เกิดมาแล้วก็แก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนไปแก้ไขได้โยม นะ ถ้าเรามืดมาเนี่ยแก้ไขไม่ได้แต่ตอนไปเราจะมืดไปหรือสว่างไปก็คิดเราเองนะ กรรมดีกรรมชั่วเราเลือกทำเราเองนะ ถ้าเราอยากจะมืดไปอีกแล้วก็ละเมิดศีลห้าทำบาปทำกรรมเยอะๆก็มืดไปอีกนะมืดกว่าชาตินี้อีกนะพอไปตกนรกโยม ถ้าเราอยากสว่างไปแล้วก็ทำดีโยมให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่าประมาทมัวเมาในชีวิต เห็นโทษของการละเมิดศีลห้าการทำบาปทำกรรมนะ เรียกว่าอยู่ในศีลกินในธรรม ให้ทานรักษาศีลตามกำลังศรัทธาเราก็จะไปสู่ที่ดีคือสว่างไป หรือว่าเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาค เจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสวยากรร้อยแก้วนี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสพระคาถา คำร้อยกรองต่อไปอีกว่าดูก่อนมหาบพิตรบุรุษเข็นใจไม่มีศรัทธา เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นมีความดำริชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อบาปบุญนะไม่มีความเอื้อเฟื้อย่อมด่าบริภาสมณะหรือพราหมณ์ หรือวณิพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์เป็นคนมักครึ่งเครียดคือขี้โกรธโยม ย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอ ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่แห่งประชาราษฎร์ คนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันโหดร้าย นี่ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วมืดไป โยม ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษบางคนเป็นคนเข็นใจแต่เป็นคนมีศรัทธา ไม่มีความตระหนี่เขามีความดำริประเสริฐมีใจไม่ฟุ้งซ่านย่อมให้ทานย่อมลุกลับ สมณะหรือพราหมณ์หรือวณิพกอื่นๆย่อมสำเนียกในจัญญาอันเรียบร้อยคือศีลห้าโยมจัญญาเรียบร้อยเนี่ย ไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่แห่งประชาราษฎร์ คนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถาน นี้ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วกลับสว่างไป ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษบางคนถึงหากจะมั่งมีแต่ไม่มีศรัทธาเป็นคนมีความตระหนี่เหนียวแน่นมีความดำริชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเอื้อเฟื้อย่อมด่าย่อมบริภาสมณะหรือพราหมณ์หรือวณิพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์เป็นคนมักครึ่งเครียดย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอ ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่แห่งประชาราษฎร์คนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันโหดร้าย นี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วกลับ มืดไป โยมเนาะอันนี้โยมเข้าใจแล้วนะโยม ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษบางคนถึงหากจะมั่งมีก็เป็นคนมีศรัทธา ไม่มีความตระหนี่ เขามีความดำริประเสริฐมีใจไม่ฟุ้งซ่านย่อมให้ทาน ย่อมลุกรับ สมณะหรือพราหมณ์หรือแม้วณิพกอื่นๆย่อมสำเนียกในจัญญาอันเรียบร้อยไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่ผู้ที่ขอ ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่แห่งประชาราษฎร์คนเช่นนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถานนี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วสว่างไปดังนี้ โยมจบเนาะ ปุคคลสูตรโยม โยมพอจำได้ไหมและโยมอยู่ใน จำพวกไหนประเภทไหน โยมพิจารณาดูเองก็แล้วกันนะเรามาแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ไปแก้ไขได้โยมนะตอนไปเราเลือกได้นะ ถ้าเราจะเลือกสว่างสว่างไปนี่ก็พยายามทำดีไว้เยอะๆโยมนะ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีเหตุมีผลถึงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะ ผู้ฟังสามารถที่จะตริตรองเห็นจริง เห็นจริง ด้วย ปัญญาของตนเองได้ว่าธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนั้นเป็น เหตุเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์ท้าให้เข้ามาพิสูจน์ ท้าให้เข้ามาดูได้เลยไม่บังคับให้เชื่อนะโยมไม่บังคับให้เชื่อ แต่พร้อมที่จะให้ผู้ฟังนั้นเข้ามาพิสูจน์คำสอน ที่พระองค์ทรงตรัสรู้นี้ว่ามีเหตุมีผลสมควรแก่ การ พิสูจน์ สมควรแก่ เรียกว่าทนต่อการพิสูจน์ของบัณฑิตได้โยมนะยิ่งวิทยาศาสตร์เจริญมากเท่าไร คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ทนต่อการพิสูจน์ของวิทยาศาสตร์มากเท่านั้นนะ เอาละวันนี้อาตมาก็ได้นำเรื่องบุคคล4ประเภทมาเสริมบรรยายเรื่องของศีลนะ ว่าโทษของการละเมิดศีล5เป็นอย่างไรคือจะต้อง มืดมาแล้วก็ มืดไปแหละโยมนะอานิสงส์ แล้วก็โทษของการรักษาศีลโทษของการละเมิดศีล5อีกข้อหนึ่งคือว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปนะ ส่วนใครรักษาศีล5ได้ก็ มืดมาสว่างไปโยมแล้วก็สว่างมาสว่างไปนะวันนี้พอสมควรแก่เวลาโยมนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร